สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้ก็จะมีฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ด้วยกันนะที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในหน้าช่อง YouTube นี้นะครับก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกหนึ่งคู่นะครับจะเป็นสเปนเปิดบ้านพบเจอกับอิตาลีนะส่วนคู่ต่อมานะครับจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะฮะจะเป็นญี่ปุ่นนะครับเปิดบ้านพบเจอกับเอลซัลวาดอร์นะฮะก็ต้องมาดูกันนะครับและคู่ที่สามนะฮะจะเป็น อาร์เจนตินานะครับเปิดบ้านพบเจอกับออสเตรเลียนะฮะในคู่นี้ก็น่าดูและน่าจับตามองมากๆนะครับน่าทำกำไรให้กับนักลงทุนเลยนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ ทีมแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินานะจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และต่อมานะฮะเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็นทางสเปนนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับอิตาลีนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมดสิบครั้งด้วยกันนะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะก็จะเป็นสเปนนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่และก็เสมอกันไปที่ห้านัดแล้วก็จะเป็นอิตาลีนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหนึ่งนัดด้วยกันนะครับก็ยังถือว่าสิบนัดหลังสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็จะเป็น ทางสเปนนะที่ดูดีกว่าอิตาลีอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขาใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมาเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสเปนกันบ้างนะฮะ และสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอสองแพ้ไปที่สามนะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็แพ้ให้กับสกอตแลนด์ไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าแย่พอสมควรเลยนะและอัตราการชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าฝั่งของสเปนในค่ำคืนนี้นะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ส่วนฝั่งของอิตาลีนะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอสองแพ้ไปที่สามนะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขาก็บุกไปเก็บชัยชนะจากมอนต้าไปที่สองประตูต่อศูนย์นะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับและอัตราการชนะของพวกเขาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนพอสมควรนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันเลยนะฮะจะเป็นฝั่งของสเปนนะฮะต่อให้กับอิตาลีที่ราคาปอปอนะครับหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สอง จุดสองห้า หรือ สอง ลูกควบครึ่งนิดๆนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะทัดยังมองว่าคู่นี้นะครับสูสีคู่ขี้กันมากนะทัดยังมองว่าราคาสกอร์สูงต่ำนะทัดคิดว่าทั้งสองคู่นี้มาพบเจอกันนะครับมีสามเม็ดอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและในคู่นี้ทัดให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลานะครับสามเม็ดมีแน่นอนนะฮะในคู่ที่หนึ่งของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่สองนะครับจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะเปิดบ้านพบเจอกับเอลซัลวาดอร์นะฮะในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของญี่ปุ่นกันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสี่นัดเสมอสามแพ้ไปที่สามนะครับและสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ ถือว่ายังทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับแต่ใน สิบนัดหลังสุดของพวกเขานะในสามนัดนะฮะก็เสมอกับโครเอเชียไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอกับอุรุกวัยหนึ่งไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแพ้ให้กับโคลอมเบียไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าในช่วงหลังๆของญี่ปุ่นนะฮะค่อนข้างที่จะฟอร์มไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ญี่ปุ่นจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่นะส่วนราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนในค่ำคืนนี้ก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรส่วนฝั่งของเอลซัลวาดอร์นะฮะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสองนัดเสมอสองแพ้ไปที่หกนัดนะฮะและอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ และในนัดล่าสุดนะฮะก็แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องมาดูว่าเอลซัลวาดอร์ในค่ำคืนนี้จะมี passion หรือว่าระบบทีมพร้อมหรือเปล่านะที่จะบุกไปเก็บชัยชนะจากญี่ปุ่นในค่ำคืนนี้นะครับส่วนราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันนี้ด้วยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็นญี่ปุ่นนะที่ต่อให้กับเอลซัลวาดอร์ที่สองลูกและราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับ และถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าเอลซัลวาดอร์นะฮะน่าจะไม่แพ้ญี่ปุ่น สามศูนย์ อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและราคาสูงต่ำในคู่นี้ทัดยังมองว่าราคา สูงหรือว่าสกอร์สูง สาม เม็ดมีแน่ๆนะฮะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่เอลซัลวาดอร์และให้ไปที่ราคาสูงเต็มเวลานะครับคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ส่วนคู่ที่สามนะฮะจะเป็นอดีตแชมป์โลกนะครับจะเป็นอาร์เจนตินานะฮะเปิดบ้านพบเจอกับออสเตรเลียนะครับในคู่นี้ก็เคยพบเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งด้วยกันจะเป็นอาร์เจนตินาที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามนัดด้วยกันนะครับก็นัดแรกก็จะชนะไปที่สี่ประตูต่อสองนัดที่สองก็จะชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์และในรอบล่าสุดนะฮะในฟุตบอลโลกนะครับก็ชนะไปที่สองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะในฝั่งของอาร์เจนตินาแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถ เล่นได้ดีหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอาร์เจนตินานะฮะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเจ็ดนัดเสมอสองแพ้ไปที่หนึ่งนะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขาก็ เก็บชัยชนะจากคูราเซานะฮะไปทั้งหมดเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยนะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะส่วนอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และส่วนฝั่งของออสเตรเลียนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหกเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สามและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จัดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรแต่ก็ต้องมามองว่าในค่ำคืนนี้ออสเตรเลียนะฮะจะสามารถเก็บชัยชนะจากอาร์เจนตินาแชมป์โลกได้หรือไม่ก็ต้องมาดูกันนะครับ และส่วนผู้เล่นนะฮะก็น่าจะจัดเต็มมากันทั้งสองทีมเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะฮะและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับจะเป็นอาร์เจนตินาที่ต่อให้กับออสเตรเลียที่ ลูกควบครึ่งสองนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะถ้าทัดมองว่าอาร์เจนตินาชนะไหมชนะแน่นอนนะครับแต่ว่าเรทราคาจะผ่านหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นลูกที่สองจากอาร์เจนตินานะฮะและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เจนตินานะครับคิดว่าชนะแน่นอนฮะรอลุ้นลูกที่สอง ว่าอาร์เจนตินาจะยิงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังเท่านั้นนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะฮะในค่ำคืนนี้ทัดยังมองว่าสามลูกนี้นะฮะน่าจะเกินแน่ๆนะครับทั้งสองทีมนี้มาพบเจอกันทีไรก็น่าจะมีสี่ประตูหรือว่าสี่เมล็ดนะครับและในคู่นี้ทัดขอให้ไปที่เชียร์ไปที่นะฮะทีมชาติอาร์เจนตินาและให้ไปที่สกอร์สูงเต็มเวลานะครับรอลุ้นลูกที่สี่จากอาร์เจนตินานะฮะว่า จะสามารถใส่สกอร์สูงได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ ส่วนนักลงทุนคนไหนนะที่เห็นต่างจากทัชบอลล้มโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลย หรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับ และคู่ไหนที่ถูกใจกับนักลงทุนก็สามารถถูกใจและเป็นกำลังใจติดตามทัช บอลล้มโต๊ะในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ และนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัช บอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ทัดก็ตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ